สวัสดีจ้าไฮซอไฮโซไอเฮียทั้งหลายวันนี้เนี่ย Lexus เขาเปิดตัวใหม่พอดี RX สองเจ็ดศูนย์ เจ๋งอะไรมากขนาดไหนดูซิว่าวันนี้จะได้ถอยกลับบ้านไปสักคันสองคันไหมโอ้โห คนเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ไม่ทราบว่าเขามาทำอะไรกัน มาดูสาวหรือว่ามาดูรถ เดี๋ยววันนี้จะมีนักร้องเดินแฟชั่นโชว์ด้วย
ไอเฮียทีวีนะ ตอนนี้กำลังแรงมากเลย
เมียเมียมาคุมไหม
และอีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือน้องนักเปียโนคนที่นั่งอยู่ข้างหลังนั่นเองโฟม คีตาโหไม่นึกเลยว่าลีลานิ้วเธอจะพริ้วมากขนาดนี้ พี่แพรเห็นแล้วเนี่ยโอ้ระรวยจริง ๆ เลยจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่งานแนะนำ Luxury เอส ยู วี ใหม่ล่าสุด Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ ใหม่นี้ถือเป็นสุดยอดยานยนต์ระดับหรูจะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้นำยุคใหม่ ที่ต้องการรถยนต์อเนกประสงค์ระดับหรู
ตอนนี้ตื่นเต้นมาก ๆ แล้วที่แบบจะได้เห็นรถตัวจริง ๆ แต่ว่าตอนนี้เขาคลุมผ้าดำเอาไว้อยู่พี่แพรอยากจะแอบเปิดดูซะเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้คงต้องอดใจไว้ก่อนจ้ะโอ้ยตื่นเต้น ดูซิว่า body เนี่ยจะ full body ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ ให้กับ Lexus New RX สองเจ็ดศูนย์ ของเราด้วย
body เงาวาววามงามมากค่ะ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเปิดดูข้างในกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะแบบแจ่มนุ่มนิ่มขนาดไหนใช่เขายังไม่ได้ให้กุญแจไง เหมาะมากเหมาะมากกับที่จะเป็นรถออกกองของไอเฮียทีวีโอเค จองเลยโอเคจองเลย
ด้วย
โอเค วันนี้นะจ๊ะข่าวรั่วคั่วร้อนก็พามาพบกับไลฟ์สไตล์สุดหรูหรา ไม่ว่าคุณจะออกไปเที่ยวตอนเช้า เที่ยวตอนกลางวัน เที่ยวตอนกลางคืน ถ้าไปกับ New RX สองเจ็ดศูนย์ แล้วเราก็รับรองว่าคุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้เลย โอ้โห ไม่ต้องพูดกันเลยค่ำคืนแบบนี้สงสัยต้องหนีไปสนุกก่อนแล้วล่ะจ๊ะ ก็เห็นคนยังเยอะๆอยู่ก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะ ต้องไปแล้วล่ะ bye bye นะ ไปแล้ว